พุทธมุนีจงเจริญพุทธมุนีจงเจริญ พุทธมุนีจงเจริญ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 
เข้ามาเลยอานนท์ ดีมากเยี่ยมเอาเลย โอ้ นี่ไง เก่งมากอานนท์ ดีมาก เจ้าสมควรเป็นสาวกของข้า ข้าจะทำให้เจ้าเป็นนักดาบที่เก่งสุด รับไป ดาบของข้า คือดาบของเจ้า ถ้ามัวแต่คิดแล้วก็ เจ้าจะต้องแพ้สงครามอย่างแน่นอนมหานามะ
ข้ากำลังคิดที่จะ อุทิศตัวเอง ข้าคิดเรื่องนี้มานาน และข้าก็ได้ตัดสินใจแล้ว เหมือนราหุลและนันทะ พวกเราจะบวชเป็นพระ
<laughs> โอ้แม่จ๋า ให้ทานหน่อย <laughs> เราหิวแล้ว ให้ทานเราหน่อย <laughs> อย่าไปหลงเชื่อเจ้าพุทธะจอมปลอมนั่น เขาทำลายเจ้าด้วยคำพูดอาบยาพิษ
น้ำทิพย์ต่างหากเลย ถ้าไม่เข้าใจหรอกท่านพี่
เฮ้ยข้าไม่เข้าใจอะไร คนจอมปลอมนั่นทำให้กษัตริย์เป็นขอทาน เขาพูดถึงการห่างไกลทุกข์แต่เขานั่นแหละที่มอบทุกข์ เขาพรากเจ้าจากทุกอย่างที่เจ้ามีทั้งความสุขความรื่นเริงเขาเป็นบ้าแต่เจ้า อย่างน้อยเจ้าก็ฉลาด
ไม่ใช่หรอก แต่เราเริ่มฉลาดขึ้น เราจะขอพรจากพ่อแม่ และเดินทางไปกับพุทธะ อานนท์ เจ้าจะไปด้วยไหม
ไม่ อานนท์จะไม่ไป เขาจะเข้าวังกับข้าเขาจะไปหานางกำนัน เขาจะหาความสุขสำราญทั้งหมด และข้าก็ขอย้ำ จะต้องไปกับข้าด้วย เพราะอาชาติศัตรูเชิญข้า ไปร่วมพิธีราชาภิเษก แต่พระเจ้าพิมพิสารเป็นอดีต เพราะตอนนี้ กระดานมันได้พลิกแล้ว พิมพิสารรอความตายในคุกใต้ดิน ข้าขอพูดอีกครั้งหนึ่ง เจ้าต้องไปวังหลวงกับข้า
ข้าจะไม่ไปในที่ที่ลูก จะฆ่าพ่อหรอก ข้าจะไปธุดงค์กับพุทธะ
ข้าจะไปกับท่านด้วย น้องชาย แล้วเจ้าล่ะ เจ้าจะเสียใจ เสียใจไปชั่วชีวิต และจากนั้น เจ้าจะสาปตัวเอง เมื่อคิดถึงวันนี้
เจ้าเรียกเรามาทำไมที่นี่
ฝ่าบาท เราทำของบางอย่าง เราอยาก มอบของขวัญให้ท่าน
นี่เจ้าทำเองงั้นเหรอ
ใช่พะยะค่ะ แต่เราอยากให้ท่านทอดพระเนตรด้วยพระองค์เองมันเป็นของขวัญที่ล้ำค่ามาก
ได้สิ วิเศษมาก เป็นของขวัญชั้นเลิศ ไหนบอกข้าสิว่าเจ้า อยากได้อะไรตอบแทน
เราอยากขออนุญาต
ขออนุญาต เรื่องอะไรงั้นเหรอ
เราตัดสินใจแล้ว เราจะไปหาพุทธะ ไปบวชเป็นพระ
ลูกข้าเองก็ อยากเป็นพระด้วยงั้นเหรอ
ข้ามีลูกชาย3 คน พวกเขาอยากทิ้งเราไป
ท่านแม่
ไม่ได้ ข้าไม่ให้ไป ข้าเป็นแม่เจ้า ข้าจะบอกอะไรให้นะ เจ้าจะเห็นศพข้าก่อนถึงค่อยไป
ท่านแม่ อย่าพูดจาแบบนั้นสิ
ทำไมพวกเจ้าถึงได้คิดแบบนี้ล่ะ
เพราะพวกเราเห็นความน่าเลื่อมใสของพุทธะ พวกเราเองก็ลำบากใจ แต่พวกเราตัดสินใจแล้ว
พวกเจ้าจะไปทั้งหมดเลยได้ยังไง เมื่อถึงเวลาต้องบริหารงานแผ่นดิน พวกเจ้ากลับเลือกเป็นนักบวชท่านพ่อ หน้าที่บริหารงานบ้านงานเมืองนั้นพี่เทวทัตพร้อมรับทำ
เจ้าคิดถึงเราบ้างไหม ใครจะดูแลเรายามแก่ชราล่ะ
วิภา อย่าห้ามพวกเขาเลย ข้าเคยพยายามเปลี่ยนฟ้าลิขิตมาแล้ว และข้าเองก็คิดว่าข้าทำได้ แต่ว่าฟ้านั้น ชะล้างความฝันของข้าสิ้น ในที่สุดฟ้าก็เอาชนะข้าได้ สิทธัตถะออกเดินทางโดยไม่บอกข้าสักคำ อย่างน้อยพวกเขาก็มาขออนุญาตพวกเจ้า เมื่อเป็นพ่อแม่เรามักอยู่กับความหลงผิด ว่าเราต่างสร้างอนาคตให้ลูก แต่หลายสิ่งเกิดขึ้นตามโชคชะตา ของแต่ละคน
แต่ลูกๆของข้าถูกลิขิต ให้เป็นพระงั้นเหรอ
ถ้าพวกเขาพบความยากลำบากจากการเป็นพระเขาจะกลับมา แต่ถ้าเราขวางทางพวกเขาซะตอนนี้ เราจะเป็นทุกข์ ไปกับพวกเขาด้วย
ไปเถอะลูก ขอให้เจ้าได้ ในสิ่งที่เราทำไม่ได้
อ๋อ
ไปเถอะ
อืม
Hari Om.